สวัสดีค่ะ ขอเชิญพบกับนวัตกรรมยกระดับระบบคลังสินค้ากับเจนบรรเจิด วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Tilog Logistix สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูบูธของเจนบรรเจิดกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงบูธเจนบรรเจิดเพียงเข้าประตูมาอยู่ฝั่งขวามือค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นโซนที่หนึ่งของเราค่ะสำหรับโซนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเป็นการสาธิตการทำงานของการขนถ่ายสินค้าอัตโนมัตินะคะ ด้วยรถลากไฟฟ้า เอ จี วี รุ่น อาร์ บี ยี่สิบ เขาทำงานพร้อมกับระบบ Pick to Light ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ลดความผิดพลาดของการทำงานของคุณได้ค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ และตรงนี้นะคะคือรถเข็นอัจฉริยะ Transbot ที่จะมาเปลี่ยนวิธีการขนย้ายของคุณเนี่ยให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเจ้า Transbot เขาจะเดินตามคุณไปอัตโนมัติเลยค่ะสำหรับโซนที่ สาม ของเรานะคะ Industrial ไอ โอ ที ค่ะ ส่วนนี้เขาจะแสดงข้อมูลเป็นแดชบอร์ดนะคะ เป็นสถานะที่จะสามารถให้คุณเนี่ยสามารถติดตามแล้วก็เพิ่มความปลอดภัย หายห่วงไร้กังวลเลยค่ะนี่นะคะ เราอยู่กันที่โซนของการจัดแสดงสินค้าค่ะ วันนี้เราได้นำรถต่างๆ รถโฟล์คลิฟต์และรถยกลากมาจัดแสดงกันค่ะ ทางด้านนั้นนะคะก็จะเป็นรถโฟล์คลิฟต์ by หางชาค่ะ และมาดูกันทางด้านนี้ค่ะ เรามีรถ อี วี สองพันห้าร้อย นะคะ จากจัมโบ้ของเจนบรรเจิดของเรานี่เองค่ะ และส่วนนี้ค่ะ รถยกลากค่ะ จากซี่หลินค่ะ และตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมด้านความปลอดภัยค่ะ Scene Safety ที่จะช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยในการทำงานให้กับคุณค่ะ ใครที่สนใจนะคะ มาดูได้ที่บูธของเจนบรรเจิดของเรา เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซนสุดท้ายของเราค่ะ และโซนสุดท้ายของเรานะคะ Smart Cabinet ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถจัดเก็บสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ด้วยระบบล็อกอัจฉริยะนะคะ มีความปลอดภัยมากๆเลย และยังใช้งานง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองค่ะ นอกจากนั้นยังไม่หมดเท่านี้นะคะสำหรับบูธเจนบรรเจิดของเรายังมีกิจกรรมมากมาย ให้คุณได้มาร่วมสนุกกันค่ะ คุณสามารถตอบคำถามนะคะ แล้วก็ลุ้นรับของรางวัลในตู้ cabinet ของเราไปได้เลยค่ะ ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์ด้านนวัตกรรมระบบคลังสินค้าไปกับเจนบรรเจิดค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ที่ไบเทคบางนานะคะฮอลล์เก้าสิบแปด ที่บูธ จี ศูนย์ สอง ค่ะ